ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปลงไหนโอเคกลับบ้านกลับบ้านพี่แล้วเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
นี่อาร์ตเขาสวัสดี
น้องใหม่น้องใหม่ ขอบคุณนะคะ
ขับรถได้สนุกมากเลย
ดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
พี่น้องสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บาย
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้
สวัสดีครับไปกันหมดแล้วเหรอ
ไป
นี่ก็ลงด้วยเหรอ
ก็คุณไปพระรามเก้าผมจะไปทำไมล่ะ
อ๋อ
ไปนอนบ้านนี้ดีกว่า
บ๊ายบาย
เจอกันทริปหน้า มีอะไรโทรบอกนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอ้พี่โอ้
เดี๋ยวก่อนป๊อป
ขอบคุณค่ะ
เราคงได้เจอกันใหม่นะครับ
ครับขอบคุณเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วย
พี่ไปด้วย
บายหมูเดี๋ยวดูบนรถอีกที
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวจะโทรมีอะไรโทรไปบอก
แหลมบ๊ายบายโชคดี
แหลมจะไปยังไงจะกลับบ้านจะไปไหนจะไป
ไม่ออกเลย
โอเค
ปรึกษา
หน้ากล้องไม่เปิด
หน้ากล้องไม่เปิดเนี่ยเดี๋ยวเก็บรักษาฝากกล้องไว้ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย ถ่ายด้วยว่าคืนฝากกล้องแล้ว นี่คืนฝากกล้องแล้ว ลงได้ตังค์ด้วย
เรียบร้อย
เป็นรถขาว